นะครับพิตตี้มาแล้วผมพิตตี้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมแข่งชักเขย่อช้างนะคะ ยามบ่ายๆ
เดี๋ยวยังไม่แต่งตัวเลยเดี๋ยวนักกีฬารอแป๊บนึงครับรอพิตตี้แต่งตัว
นี่ก็จะเป็นการแข่งชักเขย่อช้างระหว่าง ปอมแปมกับชื่นใจนะคะ
ให้บัวบานเลิศรักป๋อมแปมชื่นใจเชือกละ100นะครับคุณสิริรัตน์ โอเคครับผมขอบคุณเขาหน่อย
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
เดี๋ยว พิตตี้เร็วหน่อยร้อนแดดแล้ว พิตตี้ก็ร้อนแดดแล้วแหมพิตตี้ยังเชียร์ชื่นใจนะ
คู่แรกจะเป็นคู่ของพี่บัว บานกับ เลิศลักษณ์นะคะ หัวหน้าแก๊ง ก่อนจะแข่งจะมีกิจกรรมก็ต้องมีพิตตี้ก่อนนะคะพิตตี้โชว์ก่อนนะคะ สาวอุ้มบุญ
อ้าวพิตตี้เดิน
พิตตี้จะเดินวน <laughs> โอ้ยเนาะ
หูแห้งเจ็บหูเลย สามรอบเลยสามรอบ
คือหน้าหักแท้ ชุดเย็บยังไม่เสร็จก็ยังเอามาใส่นะคะสาวอุ้มบุญ <laughs> สาวพิตตี้
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว หนึ่ง ไอ้บัวบาน สอง สอง สามไปเลย
การแข่งเพื่อความสนุกสนานนะคะ เอา เสียงดังเลยค่ะปอมแปม <laughs> โอ้ ปอมแปมชนะนะคะ ผลปรากฏว่าปอมแปมชนะค่ะรอบแรก
มดล้มยักษ์นะครับ โอ้ นักกีฬาสองคนมาเข้าร่วมครับผม นะครับผมเรียกกันนะครับ เชือกหนึ่งรอบเพราะว่าแดดร้อน
แดดร้อนมากเดี๋ยวไม่สบายค่ะ
ป๋อมแปมเป็นฝ่ายชนะครับ
เมียน
ขอบคุณคุณอาเบลหน่อยสปอนเซอร์ให้ โอเคครับผมขอบพระคุณที่ซื้อผลไม้ให้เราในวันนี้ ครับ น้องแสนเก่งมากเลยเขาบอก
วันนี้น้องบุญชูไม่ได้แข่งนะคะวันนี้
ต่อไปพายต่อไปถือว่าแข่งแม่บ้านหัวเราะก่อน มีเงินรางวัล200 บาทเอาแม่บ้านมาเลย
คู่ต่อมาก็จะเป็นคู่ของสาวอุ้มบุญกับสาวนาโนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนสอง
อุ้มทำอะไรอุ้ม
อะไร
โอ้ยอุ้มจ๋า
อะไรวะ
อุ้มบอกว่านาโนไปไหนให้ไปด้วยค่ะ
บอกเลย
นาโนไปไหนสาวอุ้มก็ไปด้วย
ผลเป็นเอกฉันท์
อุ้มยังงงอยู่ค่ะ อุ้มยังงงอยู่
นาโนชนะแล้วนะฮะ
โอ้ยเขาก็ตั้งแต่ดู
อะไรเนี่ย
สาวอุ้มยังไม่ตื่นหมดค่ะ
มีด้วยเหรอ
มันก็ยังงงง
ลากคุณเลยอ่ะ โอ้ยตาย
โอ้ยเนาะ
ตื่นตื่น
นาโนบอกว่า
สงสารน้องสงสารน้อง
เขาทำอะไรกันเนาะ
ขอบคุณ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ครับเลย
ถูกตะโซกระตื่นแล้ว
ที่สนับสนุนแล้ว
คนมัน
ครับ
จับคน
ถูกตะโซกับไปแล้วลูกสาว
สาวอุ้มว่าเขาทำอะไรกันเนาะยังงงงอยู่อุ้มยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
โอ้ยลูกสาว
พิตตี้เอ้ย
ไม่ได้ไปหอดใสเลย
พิตตี้นี่ขอกินอย่างเดียวค่ะ พิตตี้นี่ขอกิน
มาสู่คนเนาะ
บ่สูบ่
พิตตี้นี่ถ้ากินถ้าเรื่องกินนี่ขอสู้ตายเลยค่ะ ตี้
มาเจอคู่ใหญ่นะคะคู่ใหญ่ ยอมน้องนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะย่างเร็วย่างสวยเลย
คู่ที่สี่ก็จะเป็นคู่ของ
แน่แน่แน่ไม่
ลำพูนกับแม่ไพบูลย์นะคะ
ขโมยขโมย
เดือดว่า กระโดดแม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดก็ทำเดี๋ยวกระโดดก็ทำ อ่ะใครมัดเชือกให้ ใครมัดเชือกครับผมใครมัดเชือก ขอบพระคุณคุณพรเพชรครับผม
ไปย่างก่อน ไปย่างก่อนคู่หนึ่งก่อนย่างก่อนโอ้
นี่จะเป็นคู่ที่3นะคะ
เอาก่อนเอาก่อนเอาจักสีเอา
มีดได้นะ
มีดได้นะนะ
กินแล้วนะน้องยังขาดมีดกันเลย
พอเขาก็ได้เนาะ
หาแนวสีก่อน
ถ้าเรื่องกินอุ้มขอสู้ค่ะ
เดี๋ยวพ่ออูดพา
ถ้าเรื่องเล่นกีฬาเล่นกิจกรรมอุ้มงง ทำอะไรกัน อุ้มงงค่ะอุ้ม
เอาเดินหน่อยหน่อย
<laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะพิตตี้
ไม่ได้สู้อะไรมากมายนะคะ
พิตตี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เดินโชว์แล้วก็กินค่ะพิตตี้
ถ้ามีบัวบานเขาปล่อยให้บุญสั่งสอนนะ นาโนเขาไปทำอะไรวะโอ้ก็เลยยังไม่เข็ด สงสัยโกรธ สงสัยโกรธเขา
ไปแล้วนะคะ เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
อ่ะ
เออ
มาแล้ว
เออเออเออ เออ เต้นแบบขี้เกียจ
ไอ้ยะ
มีการเต้นแบบขี้เกียจนะคะ
ไอ้ยะ
เอ้ยผู้บ่าวสิถอดผ้าแล้ว
ไอ้ยะ
โอ้ยมาหาแต่แนว
พร้อมหรือยังนะฮะคู่อีโต้นะฮะสองสาวใหญ่บัวบานไม่ทับทิม โอเคครับผมขอบคุณคุณปิยวันมากนะครับให้นาโน200คะแนนครับขอบพระคุณไปอย่างสูงครับผมนาโนไปไหนแล้ว นาโนอยู่นู่นฮะ
เป็นการแข่ง เกมสนุกๆนะคะไม่เครียดนะคะ
พ่อใหญ่สมพรบอกถอยแล้วบอกถอย แล้วถอยอะไร
เอาพร้อมยัง
คู่นี้ก็สอง
ตั้งหนาอย่างเดียว
เอาปล่อย
ระหว่าง
แบบธรรมชาติเลยนะครับให้เขาเดินไปเองนะครับไม่ต้องมาทำอะไรเขานะฮะหนึ่งสองไป
มาชมกันนะคะเอาสู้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 เอาเอา
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
เอา เอา
เบรกหน่อย
ไปเลยค่ะ
คู่นี้ขอแข่ง3รอบ เอากลับข้างกลับข้างนะฮะโอ้โหไพบูลย์เนี่ยไปฉลุยไปฉลุยเลยนะ นะฮะ
แม่ลำพูนยังงงอยู่ค่ะ
เอา อย่างนี้ไหมเอาบัวบานมาเอาบัวบานมาลากกับแม่ไพบูลย์ไหม เอาวิ่งเลย สั่งสอนไอ้บัวบานหน่อย โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยฮะลากไปฉลุยเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ FC ท่านใดนะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับแจ้งเข้ามาใน ไลน์หรือใน
คู่ใหญ่นะคะรุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่
เผื่อในคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านไม่เจอเนาะ
ระหว่างรุ่นใหญ่นะคะ
ค่ะเป็นการแข่งชักเขย่อช้าง แล้วก็ ขอจบกิจกรรม
พร้อมหรือยัง
ชักเขย่อช้างก่อนนะคะ
ให้ควานไพบูลย์กับควานลำพูนตัว พระเอกบัวบานของเรานี่เองครับ
ค่ะนี่แหละก็จะเป็นการปิดกิจกรรมในวันนี้นะคะ สุดท้ายวันนี้ก็จะมีน้องๆช้างมาเต้นโชว์กันนะคะ พี่บัวเก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากน้องบาขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย ขอบคุณครับ ต่อไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แข่งกันผมสูงขาสวยด้วย ขาเว้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามกิจกรรมในวันนี้นะคะ
เอากันเลยโยกไปโยกไป
มาดูว่าน้องบุญชูจะ ทำได้ไหมคะวันนี้ รายการสุดท้ายจะเป็นการเต้นโชว์ของเด็กๆนะคะ ความสามารถของ ช้างน้อย ชูจะทำได้ไหมชู เต้นมาชู เต้นโชว์แม่ๆหน่อยเร็ว เรียง
อันเลือดลืมเธอติ
นี่ หมวย วอร์มก่อนเร็ววอร์มก่อนเร็ว ซ้อมก่อนซ้อมก่อน เต้นหน่อยเร็ว ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะยะยะ ไหนมาดูว่าน้องชูจะทำได้ไหมคะ ว่าจะคืนความรู้ของ ควาน โอ้ย
เลยรับ
ยังไม่
เพื่ออะไร
ยกขายกขายกขาเร็วเต้นก่อนเร็ว โชว์แม่แม่หน่อยเร็ว ที่หนูเรียนมาน่ะลูก ยะยะยะยกขายกขา ยกด้วยยกด้วยขาด้วยขาด้วยลูกขา เออ โอ้ยเนาะ
อันเลยไปเจ๊เลยว่ะ เพื่ออะไร แบตหมด
แบตหมด ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ และก็วันนี้ก็จะ เป็นรายการสุดท้ายของกิจกรรมนะคะ วันนี้ เด็กๆก็จะได้แยกกลับบ้านค่ะ ไปพักผ่อนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ